สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ CD Factor นะคะ กับดิฉันอ้วนชุติมาดำสุวรรณค่ะ ทุกท่านที่ชมกันอยู่นะคะ คงจะใช้ email ในการติดต่อสื่อสารกันเรื่องงานที่เป็นส่วนใหญ่ด้วยนะคะ email นี่มีความสะดวกมากนะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะสื่อสารกันได้ โดยการส่งเป็นข้อความ ส่งเป็นไฟล์ที่แนบไป ส่งเป็นวิดีโอ ส่งเป็นลิงก์ ส่งเป็นรูปภาพ ส่งอะไรไปก็ได้ เพื่อความสะดวกในการติดต่อสื่อสารประสานงานกันนะคะ แต่ก็มีบางเรื่องเช่นเดียวกันค่ะ ที่เราไม่ควรใช้ email ในการติดต่อสื่อสาร เช่นเรื่องอะไรบ้างล่ะคะ เรื่องที่หนึ่งค่ะ เรื่องที่เป็นเรื่องความลับค่ะ หรือว่า super confidential เรื่องอะไรก็ตามแต่ที่เป็นความลับนะคะ มากๆเนี่ยไม่ควรจะส่งด้วย email ค่ะ เพราะว่า email เนี่ยมันมีสามารถที่จะส่งต่อกันได้ forward ต่อไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องสำคัญเรื่องที่เป็นความลับเนี่ยนะคะ ควรจะ print เป็นเอกสารนะคะ แล้วก็ใส่เป็นซองส่งไปให้ผู้รับจะดีกว่าค่ะ เรื่องที่สองค่ะที่ไม่ควรจะส่งเป็น email นั่นก็คือเรื่องที่มีความยาวมากจนเกินไปค่ะ เพราะว่าต้องนึกถึงผู้ที่อ่าน email นะคะ ว่าเขาอ่านผ่านจอคอมพิวเตอร์ ผ่านแท็บเล็ต ผ่านมือถือนะคะ เรื่องที่มีความยาวมากจนเกินไป คนอ่านเนี่ย คนรับ email เนี่ยก็รู้สึกเหนื่อยล้าที่จะอ่านอะไรยาวๆเช่นเดียวกันนะคะ เรื่องที่สามค่ะ คือเรื่องที่มีความซับซ้อนแล้วก็ต้องการการอธิบายอย่างชัดเจนค่ะ เพราะว่าถ้าเราเนี่ยเขียน email แล้วก็เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ต้องมีการถามกลับไปกลับมาหลายๆรอบเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ข้อมูลในการสื่อสารเนี่ยมันขาดหายไปเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นเรื่องที่มีความซับซ้อนหรือต้องการการอธิบายการถามตอบเนี่ยแนะนำว่าให้โทรไปเลยค่ะ หรือไม่ก็เรียกประชุมเลยค่ะ เพื่อจะคุยกันเรื่องนี้ให้จบไม่ต้องส่ง email กลับไปกลับมาค่ะ เรื่องที่สี่ค่ะ ที่ไม่ควรจะใช้วิธีการส่ง email นั่นคือส่ง email ตอนที่เรากำลังมีอารมณ์ที่โกรธอยู่ค่ะนะคะ เวลาโกรธใครนะคะ อย่าเพิ่งส่ง email ค่ะ เพราะว่า email นั้นเนี่ยมันก็จะถ่ายทอดความรู้สึกของเราณตอนนั้นนะคะ เราเขียนตอนเราโกรธค่ะนะคะ แต่มันก็เป็นหลักฐานอยู่ใน email นั้นเลย คนรับก็อาจจะพริ้นไปแปะบอร์ดนะคะ หรือว่าส่งต่อ email ที่เราเขียนตอนโกรธโกรธอารมณ์ความรู้สึกเราเต็มๆแบบนี้ส่งต่อไปให้คนอื่นเช่นเดียวกันนะคะส่วนเรื่องสุดท้ายที่เราไม่ควรส่ง email เรื่องที่ห้านะคะ นั่นก็คือเรื่องที่ sensitive นะคะ หรือเรื่องที่สะเทือนอารมณ์ สะเทือนความรู้สึกของคนค่ะ อะไรแบบนี้ที่เรารู้สึกว่ามัน sensitive เนี่ยควรจะเจอหน้าเจอตาแล้วก็พูดคุยกันมากกว่านะคะ มากกว่าที่จะส่ง email หากัน เพราะว่า email เนี่ยนะคะ เอ่อ มันไม่มีเรื่องของโทนเสียงนะคะ ไม่มีเรื่องของภาษากายนะคะ ไม่มีเรื่องของการมองหน้ามองตา สร้างความเข้าใจนะคะ สร้างสัมพันธ์ สร้างความรู้สึกเหมือนกับได้เจอกันตัวเป็นๆนะคะ เจอกันเจอหน้าค่าตากันจะดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านจะเขียน email ทุกครั้งค่ะนะคะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลเรื่องของงานเรื่องของส่วนตัวอะไรก็ตามแต่สิ่งสำคัญเนี่ยต้องนึกถึงผู้รับสารของเราหรือผู้รับ email ของเราค่ะ เขียน email เสร็จแล้วอย่าเพิ่งกดส่งนะคะ อ่านทวนอีกรอบนึงค่ะ แล้วจินตนาการตัวเองนะคะว่าเราเป็นผู้รับ email ฉบับนี้เนี่ยเราอ่านแล้วเราเข้าใจไหม แล้วก็เรารู้สึกยังไงกับ email ฉบับนั้น ฝากทุกท่านนะคะ ติดตามทุกๆช่องทางของ CD Factor กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพราะว่าทักษะการสื่อสารที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ